ของผมสวัสดีครับอันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับวันนี้ก็เข้ามาสู่โหมดการรีวิวนะครับผมเจ้าคูโบต้านะครับผมเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวของมือสองจากญี่ปุ่นนะครับผมนำเข้าแท้นะครับผมนะเรา service ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พร้อมจำหน่ายนะครับอันนี้เราก็จะมาดูตัวเจ้าตัวนี้ก็คูโบต้านะครับผมสกายโรดนะครับตัวตระกูลนะ RX 125นะครับผม RX 125จะเขียนอยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็น มี swing driver อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับนี่คือ swing driver นะครับผมนะแล้วก็ swing driver ทำหน้าที่อะไรช่วยในการเกี่ยวข้าวล้มนะครับเป็นนิ้วที่เกี่ยวข้าวเพื่อให้ข้าวมันสางออกจากกันแต่โดยปกติแล้ว ระบบแบบเกี่ยวคอรวงนั้นเกี่ยวข้าวล้มได้อยู่แล้วครับแต่แค่ความสูงหรือความ หนาแน่นของข้าวล้มนั้น อาจจะมีผลในการเกี่ยวได้แค่นั้นเองตัวนี้จะตัวช่วยทำให้ความหนาแน่นนั้นหายไปนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมา พาไปชมว่าระบบการทำงานต่างๆเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ เป็นเครื่อง 12 แรงม้านะครับผม3สูบดีเซลนะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน3สูบดีเซลระบบการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มีระบบ control อะไรบ้างนะครับดูเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างดูช่วงล่างเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูกัน นะ เริ่มต้นกันเลยนะครับผมมาทำไฮไลท์โดยรอบๆดูรอบๆก่อนเลยนะครับผมว่า รอบๆนั้นเป็นยังไงนะครับผม นะนี่เลยนะครับ นี่คือช่วงล่างแท็กยางนะครับผมเราจะพาไปดู เซิร์ฟนะครับผมนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะแจ้งราคาให้ทราบนะว่าตัวนี้จำหน่ายราคาเท่าไหร่นะครับผมนะ ราคานี้พร้อมจัดส่งเลยนะครับถึงหน้าบ้าน service ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตามมาตรฐานของช่างเบิร์ดนะครับร้านนักบินอวกาศนะครับผมนะ ให้ดูกันเลยนะครับทุกส่วนนะครับผมระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผมนะ มาดูนะครับผมนะดูเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับเราก็จะต้องไขน็อตก่อนนะครับ น็อตก็อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านตรงนี้นะครับผมนะเห็นไหมเดินขึ้นมานะครับผมจะมีน็อตเราไขน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ ดึงนะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับผม นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับผม เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับผม นะ นี่นะครับผมเป็นหม้อยาหม้อน้ำเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่แล้วนะครับ นะประมาณนี้นะครับ สามารถดูหม้อน้ำได้จากด้านหลังตรงนี้นะครับ มีสวิตช์ปิดนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวกรองอากาศนะครับผมกรองอากาศนะครับผมอันนี้หม้อน้ำนี่น้ำมันเครื่องนะครับผมจะมีตัวสัญลักษณ์บอกนะครับตัวนี้จะมีชุดคลัตช์เหยียบอยู่ด้านนี้นะครับสามารถ เบรกด้วยเท้าได้ก็ได้ครับหรือว่า เราจะ เบรกด้วยมือก็ได้นะครับนี่ตัวคันโยกมือนะครับผมนะ คันเร่งนะครับจะอยู่ทางขวามือสุดนะเป็น คันเร่งแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับเมื่อเราดับสวิตช์นะครับคันเร่งจะดีดกลับเป็นที่เดิมนะครับไม่ต้องกังวลทุกครั้งที่เราจะสตาร์ทเราต้อง ดึงกลับมาก่อนเพื่อให้เข้าล็อกนะครับนะ เครื่องยนต์นะครับผม จะให้ดูนะครับนี่นะครับเรานั่งกันบนรถนะครับ นี่คือกุญแจนะครับนี่คือตัวเช็คเผาหัวนะครับนี่คือคันโยกเลี้ยวนะครับผมซ้ายขวานะครับดูไมล์ชั่วโมงนะครับผม365 306 ชั่วโมงนะครับผมนะ ถ้าถัดมาทางซ้ายมือเรานะครับจะเป็นรุ่นเกียร์นะเขาเรียกเกียร์เต่านะครับผมนะ จะมีอยู่2คันโยกจะมี2แบบนะครับคือด้านซ้ายกับด้านขวาเห็นไหมครับ นะก็คือมีซ้ายซ้ายก็1นะครับผม2นะครับผมตบปุ๊บ3นะครับตบปุ๊บ4นะ5 6อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยนะฮะตามสัญลักษณ์ครับอันนี้คือเกียร์ถอยนะครับผมถอยช้าก็ถอยเร็วนะครับผมนะ ตามสไตล์เกียร์เต่านะครับผมนี่เป็นเกียร์เต่านะฮะ นะโอเคตัวชุดนวดชุดคลัตช์จะอยู่ทางนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวนวดนะครับผมนะชุดนวดนี่ชุดนวดนะครับผม ถ้าดึง2ตัวนี้เป็นตัวชุดคลัตช์นะครับนะตัวยกคอตัวนี้จะเป็นระบบ ร่องฟันนะครับเราใช้มือเราปรับเองขึ้นลงนะครับความสูงความต่ำเลือกได้นะครับผมน่าจะเกี่ยวข้าวสูงได้อยู่ราว1.50 เมตรน่าจะโอเคไหวอยู่นะครับผมนะ ตัวตู้นวดจะเป็นอยู่ทางด้านนี้นะครับจะเปิดจากด้านคนขับได้เลยนะครับเราสามารถกดลงไปนะครับกดลงไปกดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วยกขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่คือตู้นวดนะครับสามารถมีเกียร์นะครับผมนี่คือชุดเกียร์ สามารถปรับตู้นวดว่าเราจะปล่อยเกียร์ว่างเพื่อเอาฟางข้าวออกหรือ service นะครับ มีขาตั้งเห็นไหมครับ นะครับ นี่ก็โซ่ด้านหลังนะโอเคแล้วก็ปิด กดลงไปเราสามารถตัวนี้มีเกวัดนะครับว่าถังเนี่ยข้าวเต็มถังหรือยังนะครับผมถัง สามารถเปิดดูได้นะครับจุข้าวได้อยู่ราวๆผมว่าน่าจะประมาณ50 กิโลน่าจะได้นะครับผมนะ โอเค จากนั้นเลยผมมาจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ ใช้งานให้ดูนะครับผมนะ ตัวนี้น่าจำหน่ายพร้อมจะส่งอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผมนะ แบตเตอรี่ใหม่ service ให้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวดูรอบๆว่าใช้งานได้ปกติไหมนะอย่าให้รับชมกันนะครับผมนะตัวนี้ก็จะรีวิวเป็นคันๆไปนะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคิวของคูโบต้าอีกคันหนึ่ง นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าการทำงานโดยรวมๆนะครับของเจ้าคูโบต้าตัวนี้นะเป็นสกายโรดนะครับ3สูบดีเซลนะครับผม นะเป็นรุ่น12แรงม้านะครับผม12แรงม้านะครับเครื่องดีเซลนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วเผาหัวตัวนี้ใช้ระบบน้ำมัน UDT นะครับหรือน้ำมันรหัส7884ให้ดูเลยทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เราก็เผาหัวนะบิดไปทางขวามือนะครับครึ่งรอบนะครับก่อนสตาร์ทแล้วก็รอดูตัวหัวเผานะให้ร้อนนะครับออกสตาร์ทติดง่ายนะไม่ยากเลย อย่าลืมเร่งเครื่องนะครับถ้าเราไม่เร่งเครื่องนะครับเราก็จะนั่นเราก็จะไม่สามารถเครื่องจะดับแล้วเราก็ปล่อยเบรกมือนะครับผมนะ ปึ๊บนะครับเราจะใช้เกียร์ว่างก่อนนะเพื่อเช็คระบบตู้นวดก่อนนะครับผมนะขึ้นตู้นวดก่อนนะ ตู้นวดนะครับผมขึ้นทางซ้ายมือเรานะแล้วตัวเกี่ยวเห็นไหมครับว่า ตัวนี้เป็นตัวยกคอขึ้นลงนะครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผมนะ นี่ฮะทำงานได้ปกตินะครับ เราเร่งเครื่องนิดนึงนะครับผม เพื่อให้เครื่องยนต์นั้นทำงานได้รอบนะครับผมจากนั้นเราเข้าเกียร์นะครับมือซ้ายเราเข้าเกียร์เต่าเริ่มที่เกียร์หนึ่งช้าๆก่อนนะครับปุ๊บเดินหน้าได้เลยนะครับสามารถเลี้ยวซ้ายนะครับผมเราเลี้ยวซ้ายได้นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผมตัวนี้เราตั้งใบมีดให้แล้วนะครับใบมีดอยู่ด้านล่างนะครับใบมีดของแบตเตอรี่จะต้องเป็นใบมีดที่ชิดกันและแนบกันมาทำการตัดได้ดีนะครับอันนี้เราก็ปรับตั้งให้นะครับตัวหยอดน้ำมันเครื่องน้ำมันจาระบีเราทำให้หมดเลยนะครับผมเราเหยียดคลัตช์แล้วเราถอยหลังให้ดูครับเข้าเกียร์เต่านะครับผมเราตบเป็นเกียร์ R เร็วเกียร์ไป2หน่อยครับนะเห็นไหม โอเคนะครับผมเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สบายๆนะครับ ยกงาพร้อมกันก็ด้วยก็ได้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ว่างให้ดูนะครับผมนะระบบทำงานได้ปกตินะครับผม แล้วเราสามารถสับฟางได้นะครับตัวรุ่นนี้นะฮะเดินมาที่ด้านหลังครับผมจะมีคันโยกคันโยกจะอยู่ทางหลังขวาสามารถโยก ซ้ายโยกขวาตัวด้านหลังเนี่ย จะสับฟางหรือไม่สับฟางก็ได้นะครับตัวนี้นะครับผมนะสภาพพร้อมใช้ service ให้แล้วนะครับผมการันตีโดยช่างเบิร์ดนะติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับผมเบอร์โทร 0925982111 หรือ ID Line นะครับผม NOPPLIT นะครับผมนะติดตามคลิปต่อไปได้นะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดลาไปก่อนกับเจ้าคูโบต้านะครับ RX 125นะครับผมบ๊ายบาย อ๋อลืมบอกไปว่าคันนี้พร้อมจะส่งติดตั้งนะครับผมราคาที่ 70,000 บาทนะครับผม สนใจก็